ละ อ้าวหายใจเข้าลึกๆนึกถึงหลวงพ่อนะ ขอบารมีท่าน น้อมกำลังจักรพรรดิกำลังไตรสรณาคมบารมีรวมท่านพร้อมบริวารท่านทั้งหมดนะ ผ่านมาที่เรากำหนดไปโลกธาตุเนี้ย กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาริกะ ทั้งหมดสังสารวัฏเนี้ย สวดจักรพรรดิพร้อมกับเราทั้งหลายทั่วโลกซึ่งมีรูปและนามฮะ สวดสบายๆฮะ ให้จิตวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้อย่าไปไหนนะ ทั้งวันทั้งคืนนะนะ พุทธัง ชีวิตังเม ปุ เช มิ ธัมมังชีวิตัง
เม ปุ
เช
เช
มิ สังฆังชีวิตัง
เม
ป
ปุ
ุ
เช
เช มิ พุทธังวันทา มิ ธัมมังวันทา สังฆังวันทามิ ทุ
อุปัชฌา
อา
จา
จาริยะ
ริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุ
มาตา ปิ คุณ
คุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณัง วันทามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
มิ
ทุ
ทุติยมปิ
ติ ปิ พุ
พุทธังส
ทธัง สร
ร
ณัง
ณัง
คัจฉา
คัจฉามิ
ทุ
ทุติยมปิ
ติ ปิ ธัมมังสร
ธัมมัง ส ร
ณัง
ณัง
คัจฉามิ
คั
ทุติยัมปิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ ต ติยัมปิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ ต ติยัมปิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา
เว รมณี
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ อาทินนาทานา เว รมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ อาพรหมจริยา เว รมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสา วาทา เว รมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุ ราเม รยะ มัชฌะปมาทัฏฐานา เว รมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ สี เลนะสุขติงยันติ สี เลนะโภคสัมปทา
สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกาโรมิ ธัมมังอาราธนานังกาโรมิ สังฆังอาราธนา นังกาโรมิ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โทโส โมหจิเต นะพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายาคามะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุ โย โทโส โมหจิเต นะธัมมัสสมิงปาปะกะโต มายา คามะท เม กาตังโทสังสัพพะปาปะ วินาศสันตุ โย โทโส โม หะจิตเต นาสังฆสมิงปาปะกะโต มายาขมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปะวินาศสันตุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตา นังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อา หังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโจชาวเมืองน่านและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ
พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา อา ราปัตตาปัจเจกา นันจะยังพลั ง อะระหันตานันจะเตเชนะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเช นะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเช นะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
กราบพระพร้อมกันนะฮะ ถวายชีวิตนะฮะเวลากราบ พุทธัง ชีวิตังเม ปูเช มิ
ธัม
มังชีวิตัง
เม
ปูเช มิ
สังฆังชีวิตังเม ปูเช
มิ
พุท
ธังวันทามิ
ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัชฌา อาจาริยะ คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
สาธุอายุวันโนสุขังสะตัง
สาธุ